พี่ต่ายใจดีมาแล้วนะเด็กเอกมานั่งล้อมวงฟังนิทานแสนสุขใจ หลับตาฝันดีมีป้านางฟ้าดูแล พี่ต่ายใจดี จะอยู่เป็นเพื่อนหนูเอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่ต่ายจะพาทุกคนไปหาป้านางฟ้า เพื่อฟังนิทานสนุกๆกันค่ะ ป้านางฟ้าคะ วันนี้มีนิทานเรื่องอะไรมาฝากน้องๆบ้างคะ
วันนี้ป้ามีเรื่อง ความใจดีของพี่ด่าง หมาน้อยยอดกตัญญูมาเล่าให้ฟังจ้ะ ณ วัดป่าที่ร่มรื่น มีสุนัขตัวหนึ่ง ชื่อว่าพี่ด่าง เป็นหมาที่แสนรู้และใจดี ทุกวันหลวงพ่อจะเมตตาแบ่งข้าวให้พี่ด่างกินจนอิ่มท้อง พี่ด่างรักหลวงพ่อมาก วันหนึ่งหลวงพ่อเกิดไม่สบายขึ้นมา พี่ด่างคอยเฝ้าดูด้วยความเป็นห่วงไม่ยอมไปไหน คืนนั้นฝนตกหนักและอากาศหนาวเย็น หลวงพ่อเริ่มมีไข้สูง พี่ด่างพยายามช่วยเท่าที่ทำได้ เพื่อตอบแทนความรักที่หลวงพ่อมีให้เสมอมา พี่ด่างตัดสินใจวิ่งไปหาคุณหมอในหมู่บ้าน เพื่อขอความช่วยเหลือ คุณหมอรีบตามพี่ด่างมา เพราะเห็นถึงความพยายามของมัน
ไม่ต้องห่วงนะครับหลวงตา ทานยาแล้วพักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวก็หายครับ โชคดีจริง ๆ ที่เจ้าด่างไปตามผมมาได้ทันเวลา
เพราะความกตัญญูของพี่ด่าง หลวงพ่อจึงได้รับการรักษาจนปลอดภัยจ้ะ หลวงพ่อบอกว่า พี่ด่างคือเพื่อนแท้ที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดจ้ะ
เห็นไหมคะน้องๆ การเป็นเด็กกตัญญูแบบพี่ด่าง จะทำให้ทุกคนรักเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย